โรคเบาหวานนะครับคือการที่ภาวะในร่างกายมีน้ำตาลในเลือดสูงกว่าปกติ เนื่องจากการขาดฮอร์โมนอินซูลิน ส่งผลให้กระบวนการดูดซึมน้ำตาลในเลือด ให้เป็นพลังงานของเซลล์ในร่างกาย มีความผิดปกติ หรือทำงานไม่ได้เต็มประสิทธิภาพนะครับ จนเกิดน้ำตาลสะสมในเลือดในปริมาณที่สูง หากปล่อยให้ร่างกายอยู่ในสภาวะนี้เป็นเวลานาน จะทำให้อวัยวะต่างๆครับเสื่อมเกิดโรค และก็อาการแทรกซ้อนขึ้น จากข้อมูลของสหพันธ์ เบาหวานนานาชาติ พบผู้ป่วยโรคเบาหวานราว สี่ร้อยยี่สิบห้า ล้านคนในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ และคาดการณ์อีกว่านะครับจะมีผู้ป่วยเพิ่มขึ้นเป็น หกร้อยยี่สิบเก้า ล้านคนในปี สองพันห้าร้อยแปดสิบแปด ส่วนสถานการณ์เบาหวานในประเทศไทย ศาสตราจารย์เกียรติคุณแพทย์หญิงวรรณีนิธิยานันท์นะครับ นายกสมาคมโรคเบาหวานแห่งประเทศไทย เผยสถิติผู้ป่วยโรคเบาหวานในประเทศไทย มีจำนวนกว่า ห้า ล้านคน และมีอัตราการเพิ่มขึ้นประมาณ หนึ่งแสน คนต่อปี ที่สำคัญนะครับ มีถึงร้อยละสี่สิบ ที่ไม่รู้ว่าตัวเองป่วย และที่น่าตกใจก็คืออัตราการเสียชีวิตมากถึง สองร้อย รายต่อวัน แต่สิ่งที่น่าเป็นห่วงอย่างหนึ่งของเบาหวานที่เกิดขึ้นคือเกิดจากปัญหา โรคอ้วน พฤติกรรมการใช้ชีวิตในวัยรุ่นและวัยทำงาน ที่มีอัตราการเพิ่มขึ้นอย่างน่าตกใจ อาการของโรคเบาหวานนะครับ ใน ในระยะแรกนะครับจะไม่แสดงอาการผิดปกติ แต่ในบางกรณีนะครับอาจตรวจพบโรคเบาหวานเมื่อพบภาวะแทรกซ้อนขึ้นแล้ว อาการของโรคเบาหวานแต่ละชนิดนะครับมีความคล้ายกัน ซึ่งอาการที่พบส่วนใหญ่นะครับคือกระหายน้ำมากนะครับ ปากแห้งแล้วก็ปัสสาวะบ่อย หรือหิวบ่อยนะครับ น้ำหนักลดหรือเพิ่มผิดปกติ สายตาพร่ามัว เห็นภาพไม่ชัดนะครับ รู้สึกเหนื่อยง่าย แล้วก็มีอาการชา โดยเฉพาะมือและขา บาดแผลหายากเป็นต้น สาเหตุของโรคเบาหวานนะครับ สามารถแบ่งออกได้เป็น สาม ประเภท คือเบาหวานประเภทที่หนึ่ง เกิดจากตับอ่อนไม่สามารถผลิตฮอร์โมนอินซูลินได้ เบาหวานประเภทที่สองนะครับ เกิดจากการที่ตับอ่อนผลิตฮอร์โมนอินซูลินได้ ไม่เพียงพอต่อการใช้ และเบาหวานขณะตั้งครรภ์นะครับ ซึ่งเป็น โรคเบาหวานที่พัฒนาขึ้นระหว่างตั้งครรภ์จากการเปลี่ยนแปลงฮอร์โมน โดยที่ผู้ป่วยไม่เคยเป็นโรคเบาหวานมาก่อน นอกจากโรคเบาหวานทั้งสามประเภท และยังมีโรคเบาหวานที่พบได้ไม่บ่อย อย่างโรคเบาหวานที่เกิดจาก กรรมพันธุ์ การรักษาโรคเบาหวานนะครับ ผู้ป่วยโรคเบาหวานประเภทที่หนึ่ง จำเป็นต้องได้รับ ฮอร์โมนอินซูลิน เข้าไปทดแทนในร่างกาย ด้วยการฉีดยาเป็นหลัก ควบคู่ไปกับการควบคุมอาหาร และก็ออกกำลังกายอย่างเหมาะสม ในขณะที่โรคเบาหวานประเภทที่สอง หากเป็นในระยะแรกๆเนี่ยสามารถรักษาได้ด้วยการรับประทานอาหารที่เหมาะสม การออกกำลังกายนะครับ และก็การควบคุมน้ำหนัก หากอาการไม่ดีขึ้นนะครับ แพทย์อาจใช้ อินซูลินฉีดเข้าไปทดแทนเช่นเดียวกับโรคเบาหวานประเภทที่หนึ่ง การป้องกันโรคเบาหวานนะครับ ต้องคอยหมั่นระวังระดับระดับน้ำตาลในเลือด และคอเลสเตอรอลให้อยู่ในเกณฑ์ปกติ เน้นการรับประทานอาหารที่มีประโยชน์และครบถ้วนนะครับ มีกากใยสูง หลีกเลี่ยงการดื่มแอลกอฮอล์และก็สูบบุหรี่ และควรออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอนะครับ หากสตรีมีครรภ์นะครับ ควรเข้ารับการฝากครรภ์ตั้งแต่เนิ่นๆ พบแพทย์ตามนัดสม่ำเสมอ และได้รับการตรวจคัดกรองเบาหวานหากมีความเสี่ยง เพื่อที่จะสามารถตรวจพบโรคเบาหวานได้ในขณะตั้งครรภ์ ความดันโลหิตสูงเนี่ยคือภาวะความดันเลือดภายในหลอดเลือดแดงสูงกว่าปกติตลอดเวลา หากไม่ได้รับการรักษาที่ถูกต้องนะครับ จะเกิดปัญหาร้ายแรงที่ตามมา และถึงขั้นเสียชีวิตได้นะครับ องค์การอนามัยโลกนะครับ รายงานว่าโรคความดันโลหิตสูงเนี่ยเป็นหนึ่งในสาเหตุสำคัญของการเสียชีวิต และยังเป็นสาเหตุของการเกิดโรคแทรกซ้อนอื่นๆ เช่น โรคหัวใจ โรคหลอดเลือดในสมอง และภาวะหัวใจล้มเหลวได้ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขณะนี้ทั่วโลกนะครับ มีผู้ที่ป่วยเป็นโรคความดันสูงถึง หนึ่งพัน ล้านคน เสียชีวิตเกือบ เก้าจุดสี่ ล้านคนต่อปี และคาดว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ประชากรวัยผู้ใหญ่ทั่วโลกจะป่วยเป็นโรคนี้เพิ่มถึง หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบ ล้านคน ส่วนผู้ป่วยในประเทศไทยนะครับ มีประมาณ สิบเอ็ด ล้านคน อาการของโรคความดันโลหิตสูงนะครับ ส่วนใหญ่จะไม่ค่อยแสดงอาการผิดปกติ ยกเว้นผู้ป่วยที่มีระยะรุนแรงแล้ว ก็อาจมีอาการแสดง เช่น ปวดศีรษะรุนแรง เลือดกำเดาไหล อาการเหล่านี้นะครับ ถือว่ายังไม่เป็นอาการที่เฉพาะเจาะจง และบอกไม่ได้ชัดเจน ทำให้ต้องหมั่นมีการตรวจสุขภาพ แล้วก็วัดความดันโลหิตอย่างสม่ำเสมอ จึงทำให้โรคนี้ถูกเรียกว่าฆาตกรเงียบนะครับ ทำให้ผู้ป่วยเสียชีวิตได้อย่างไม่ทันระวังตัว ภาวะแทรกซ้อนของโรคความดันสูงนะครับ หากปล่อยไว้เป็นระยะเวลานาน และดูแลรักษาสุขภาพไม่ถูกต้อง อาจส่งผลให้เกิดปัญหาสุขภาพตามมา โดยมักจะพบเกี่ยวกับโรคหัวใจและก็หลอดเลือดแดง โรคกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดเฉียบพลัน รุนแรงอาจถึงขั้นเสียชีวิตได้ ซึ่งมีสาเหตุจากโรคความดันสูงโดยตรง การรักษาความดันโลหิตสูงนะครับ แพทย์จะแนะนำให้ผู้ป่วย ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการรับประทานอาหารเบื้องต้นนะครับ โดยลดอาหารประเภทโซเดียมสูงนะครับ แล้วก็เน้นการทานผักและผลไม้ที่มีกากใยสูง ธัญพืชและปลานะครับ ที่มีกรดไขมันที่ดีต่อร่างกาย หลีกเลี่ยงเนื้อสัตว์ประเภทเนื้อแดงนะครับ ไม่ดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ แล้วก็ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ และการใช้ยาร่วมด้วยนะครับ เพื่อปรับให้ค่าความดันโลหิตนะอยู่ในค่าปกติ การป้องกันโรคความดันโลหิตสูงนะครับ สามารถทำได้โดยการปรับพฤติกรรมการรับประทานอาหาร แล้วก็ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอนะครับ ไม่สูบบุหรี่ แล้วก็ควบคุมน้ำหนักให้อยู่ในเกณฑ์ปกติ รวมไปถึงการหมั่นตรวจสุขภาพเป็นประจำนะครับ เพื่อตรวจดูค่าความดันโลหิตให้อยู่ในเกณฑ์ปกติ คอเลสเตอรอลนะครับ คือภาวะที่ระดับไขมันในเลือด สูงจนอาจเป็นอันตรายต่อร่างกาย โดยไขมันชนิดหลักที่พบในเลือดมี สอง ชนิดได้แก่ไตรกลีเซอไรด์และก็คอเลสเตอรอลซึ่งมีความสำคัญต่อระบบการทำงานของร่างกาย เพื่อที่จะนำไปใช้ในกระบวนการสร้างเซลล์ต่างๆ หากมีระดับคอเลสเตอรอลมากเกินไปนะครับ จะทำให้เกิดความเสี่ยงในการเกิดโรค เพราะคอเลสเตอรอลนะครับจะไปเกาะบริเวณผนังหลอดเลือดทำให้เลือดไหลเวียนไม่สะดวกนะครับ ส่งผลให้เลือดไปเลี้ยงหัวใจไม่เพียงพอ ซึ่งเสี่ยงต่อการเกิดโรคหัวใจและก็โรคหลอดเลือดสมองอุดตัน อาการของไขมันในเลือดสูงนะครับ ในระยะแรกเนี่ยคนส่วนใหญ่มักไม่ทราบว่าตัวเองเป็นโรคไขมันในเลือดสูง เพราะไม่แสดงอาการ แต่ถ้าร่างกายมีคอเลสเตอรอลและก็ไตรกลีเซอไรด์มากเกินไปนะครับ และปล่อยไว้เป็นระยะเวลานาน อาจทำให้เกิดเป็นลิ่มเลือดอุดตันที่หัวใจ และอาจนำไปสู่ภาวะหัวใจขาดเลือด การรักษาไขมันในเลือดสูงนะครับ โดยอาจให้ผู้ป่วยปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการใช้ชีวิต หรือดูแลเรื่องรับประทานอาหารให้ดีขึ้นนะครับ แต่บางรายนะครับอาจต้องอาจจะต้องใช้ยาควบคู่กันไปด้วย ออกกำลังกายเป็นประจำนะครับ แล้วก็ลดน้ำหนักให้อยู่ในเกณฑ์ที่เหมาะสม ไม่ดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์หรือสูบบุหรี่ และผู้ที่มีความเสี่ยงในการเกิดโรคหัวใจ หรือมีระดับคอเลสเตอรอลสูง ควรเข้ารับการตรวจเป็นประจำนะครับ ขอบคุณข้อมูลดีๆจากพบแพทย์ ดอท คอม นะครับ หลังจากนี้จะเป็นการนำเสนอสินค้ากาแฟผสมโสมแล้วนะครับ ซึ่งผมมั่นใจว่ามันสามารถช่วยให้ทำให้สุขภาพเพื่อนๆดีขึ้นได้อย่างแน่นอน แต่ถ้าใครไม่ไปต่อนะครับ ก็คือแชร์ข้อมูลนี้เก็บไว้ดูนะครับ และให้เอาวิธีดูแลสังเกตอาการเบื้องต้น มาเป็นแนวทางและปรับใช้เพื่อสุขภาพที่ดีได้เหมือนกันนะครับ แต่ถ้าใครอยากจะลงรายละเอียดว่ากาแฟโสมตัวนี้มันช่วยอะไรได้บ้าง ก็อยู่ด้วยกันจนจบวิดีโอนี้เลยนะครับ แต่ก่อนอื่นนะครับ ผมอยากจะให้ทุกคนได้รู้จักกับพี่สาวคนเก่งคนนี้สักหน่อยก่อน ซึ่งเป็นคนที่มีความรู้และก็พูดเรื่องสินค้าได้น่าฟังสุดๆ เชิญรับชมครับ
ค่ะ Coffee Plus นะคะ แตกต่างจากกาแฟท้องตลาดทั่วไปในข้อแรกเลยก็คือในเรื่องของปริมาณคาเฟอีนค่ะ กาแฟท้องตลาดที่พวกเราดื่มโดยทั่วไปเนี่ยจะมีปริมาณคาเฟอีนสูงอยู่ที่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เป็นสาเหตุที่ทำให้หลายๆคนดื่มกาแฟแล้วเนี่ยจะติดกาแฟบางคนไม่ได้ดื่มนะคะ จะไม่มีแรงทำงานเลยค่ะ จะง่วงเหงาหานอน แล้วก็บางคนถึงขั้นปวดหัวทำงานไม่ได้เลย นั่นอาการแสดงออกถึงคุณกำลังติดคาเฟอีนในกาแฟค่ะ แล้วก็ปริมาณคาเฟอีนที่มีอยู่ในกาแฟท้องตลาดทั่วไปเนี่ยมีผลกระทบในปัญหาสุขภาพหลายๆด้านสังเกตไหมคะ ใครที่ไปโรงพยาบาลนะคะ คุณหมอจะสั่งห้ามเลย คนที่อายุเกิน สี่สิบ ขึ้นไปเนี่ย คุณหมอจะเน้นเลยว่าไม่ให้ดื่มกาแฟนะคะ เพราะว่าในกาแฟที่มีปริมาณคาเฟอีนสูงเนี่ยมีผลกระทบสุขภาพหลายๆด้านนั่นเองนะคะ ในส่วนของ Coffee Plus นะคะ Coffee Plus เนี่ยมีการสกัดคาเฟอีนออกแล้วค่ะ เหลือเพียงแค่ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะคะ ซึ่งปริมาณแค่ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เนี่ยท่านไม่ต้องกังวลค่ะ ท่านดื่มกาแฟ Coffee Plus เนี่ยท่านไม่ติดกาแฟจากปริมาณคาเฟอีนแน่นอนค่ะ แล้วก็ไม่ต้องกังวลว่าจะได้รับผลกระทบนะคะ ด้านสุขภาพจากปริมาณคาเฟอีนในกาแฟแน่นอนค่ะ อย่างที่สองนะคะ ครีมเทียมที่อยู่ใน Coffee Plus นะคะ ของเราจะผลิตจากพืชผักค่ะ แล้วก็ไม่มีส่วนผสมที่เป็นอันตรายก็คือไขมันทรานส์นะคะ ไขมันทรานส์จะเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดปัญหาสุขภาพในเรื่องของหลอดเลือดอุดตัน แล้วก็เป็นความดันค่ะ และเราสามารถพิสูจน์ได้ง่ายๆ ท่านลองใช้กาแฟท้องตลาดนะคะ ละลายในน้ำเย็นเนี่ย กาแฟท้องตลาดจะลอยเป็นแพนะคะ ไม่สามารถละลายในน้ำเย็นหรือน้ำอุณหภูมิธรรมดาได้ แต่ Coffee Plus ของเรานะคะ ละลายในน้ำเย็นได้ เราสามารถเขย่าแล้วละลายในน้ำเย็นได้เลย นี่คือการพิสูจน์ทดสอบง่ายๆค่ะว่าเราไม่มีส่วนผสมของไขมันทรานส์ที่เป็นอันตรายต่อสุขภาพค่ะนะคะ แล้วก็ในส่วนของการตรวจสอบของเรามีใบรับรองว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ไขมันทรานส์ค่ะ สิ่งที่แตกต่างข้อที่สามก็คือน้ำตาลที่เป็นส่วนผสมของ Coffee Plus นะคะ ของเราใช้น้ำตาลฟรุกโตส ซึ่งเป็นน้ำตาลจากพืชผัก เวลาเราดื่มเข้าไปเนี่ยจะให้รสหวานนะคะ แล้วก็จะดูดซึมไปเป็นพลังงานให้ความสดชื่นค่ะ ไม่เหลือเป็นน้ำตาลตกค้างเหมือนน้ำตาลทรายที่ใส่ในผลิตภัณฑ์ท้องตลาดทั่วไปค่ะ สุดท้ายนะคะ อย่างที่สี่เลยก็คือสิ่งที่แตกต่างจากกาแฟท้องตลาดก็คือโสมค่ะนะคะ โสมที่ผสมมาใน Coffee Plus ซึ่ง ประโยชน์ของโสมเนี่ยมีมากมายนะคะสำหรับตัวเองเนี่ยได้รับผลลัพธ์จากการดื่มโสมยังไง ก่อนหน้านี้เป็นคนที่มีปัญหาเรื่องของภูมิแพ้แล้วก็ไซนัสอักเสบค่ะ ทานยามาตลอดเลยทรมานมากนะคะ แล้วก็พอมารู้จักกับ Coffee Plus ทานตัวนี้ไปได้ห่ออย่างเงี้ยค่ะ แค่ห่อที่สองเองนะคะ หลังจากนั้นสังเกตได้เลยว่าอาการที่เราเจ็บป่วยจากอาการภูมิแพ้และไซนัสได้มันลดลง ดื่มต่อเนื่องอย่างเงี้ยมาเป็นสิบปี ไม่เคยไปรับยาไซนัสอีกเลยค่ะ นี่คือผลลัพธ์ที่ประทับใจมากนะคะกับ Coffee Plus นอกจากนี้ความมั่นใจกับผลิตภัณฑ์ตัวเนี้ยก็ให้พ่อแม่นะคะ คนในครอบครัว ซึ่งพ่อแม่เนี่ยอายุเกิน แปดสิบหมดแล้วค่ะ ตอนนี้นะคะ ดื่มมาเป็นสิบปีแล้วค่ะ เพื่อบำรุงสุขภาพดูแลคนที่เรารัก รอบๆตัวคนที่เรารู้จักหลายๆคนนะคะ ก็ได้รับผลลัพธ์จากการดื่ม Coffee Plus มีสุขภาพที่ดีขึ้น นอกจากนี้นะคะ มีคนรู้จักรอบๆตัวที่ได้รับผลลัพธ์ที่ประทับใจหลายๆคนเลยนะคะ มีตัวอย่างที่คนนึงก็คือเป็นชาวนาเนาะ เป็นชาวนาแล้วก็เขาก็จะผอมๆผิวดำๆ แล้วก็ริ้วรอยเนี่ยจะเยอะเลยนะคะ หลังจากรู้จักก็แนะนำให้เขาดื่ม Coffee Plus เนี่ยค่ะ สามเดือนผ่านไปมาพบกันอีกทีตกใจมากเลยนะคะ ผิวพี่เขาใสขึ้น แตกต่างชัดเจนมาก แล้วก็ริ้วรอยเนี่ยค่ะ ดูมันจางลงไปอ่ะ แค่ดื่ม Coffee Plus สามเดือน ซึ่งเราก็มีการถามนะว่าพี่ไปกินอะไรมาหรือเปล่า พี่เขาก็บอกว่าไม่ได้กินอะไรนะ เขาก็มีตัวที่เพิ่มความมั่นในชีวิตก็คือ Coffee Plus อย่างเดียว ซึ่งพี่เขาเองก็มั่นใจว่าตัวนี้แหละที่ทำให้เขาเปลี่ยนแปลงในในทิศทางที่ดีขึ้นนะคะ
ขอบคุณพี่โน่นะครับที่ช่วยมาแชร์ประสบการณ์ความประทับใจแล้วก็เรื่องของรายได้สำหรับท่านที่สนใจนะครับสมัครทำบัตรส่วนลด สองร้อยห้าสิบ บาท เพื่อซื้อสินค้าในราคาสมาชิก และพิเศษสำหรับท่านที่ซื้อสินค้าชุด Ultimate Set นะครับฟรีค่าสมัครมูลค่า สองร้อยห้าสิบ บาททันที แต่ถ้าใครสนใจเรื่องรายได้นะครับอยากรู้ว่ามันมีที่มาที่ไปอย่างไร ผมขอใช้เวลาตรงนี้อธิบายให้กระชับและก็เข้าใจง่ายที่สุด ต้องบอกว่าโมเดลของธุรกิจซูเรียนนะครับแตกต่างจากธุรกิจทั่วไปในเรื่องของแผนการตลาดนะครับและก็และการจ่ายผลตอบแทน รวมทั้งกระบวนการที่สินค้าออกจากโรงงานจนถึงมือผู้บริโภคเนี่ยที่ไม่เหมือนธุรกิจทั่วไป ส่วนการตลาดทั่วไปหลักๆแล้วเพื่อนๆลองนึกภาพตามนี้นะครับ สินค้าที่ผลิตออกจากโรงงานนะครับจะถูกกระจายไปยังศูนย์ค้าส่ง ส่งต่อไปยังค้าปลีกและก็ปลายทางอีกหลายขั้นตอน กว่าจะถึงมือผู้บริโภคอย่างเราๆนะครับและยังมีค่าการตลาดโฆษณาประชาสัมพันธ์ต่างๆ อีกมากมาย ใช่ครับแต่นั่นก็ไม่ได้หมายความว่าสินค้าจะตอบโจทย์ได้จริงหรือไม่ หรือราคามันสมเหตุสมผลหรือเปล่านะครับเมื่อเปรียบเทียบกับประสิทธิภาพของสินค้านั้นจริงๆ อันนี้เราก็ต้องกลับมาทบทวนกันว่ามันคุ้มค่ากับเงินที่เราจ่ายไปทุกเดือนหรือเปล่า แต่เราลองกลับมามองสินค้าของซูเรียนนะครับ ซึ่งเรามีโรงงานผลิตสินค้าของเราเองนะครับ อยู่ที่รัฐปีนังมาเลเซีย แล้วกระจายสินค้าผ่านสมาชิกโดยตรงนะครับ และที่สำคัญเลยนะครับ คือการจ่ายเงินคืนให้แก่สมาชิกมากถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งแบ่งออกเป็นเงิน แปด ข้อนะครับ ท่องเที่ยว สอง ข้อ และก็รถ หนึ่ง ข้อ รวมทั้งหมด สิบเอ็ด ข้อดังนี้นะครับ ข้อหนึ่ง ส่วนลดในการซื้อสินค้า สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ข้อสอง เงินคืน ห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สินค้าซูเรียนร้อยกว่ารายการนะครับ มีคะแนนสะสมไว้ให้ ยกตัวอย่างเช่น ทุกคนคงเคยไปซื้อสินค้าในเซเว่นใช่ไหมครับ และเพื่อนๆเคยได้สแตมป์ไหม หรือ บางคนสะสมเป็น point นะครับ เพื่อมาแลกเป็นส่วนลดหรือสินค้าพรีเมียม ซูเรียนก็เหมือนกันนะครับ ร้อยกว่ารายการเนี่ยมีคะแนนเก็บไว้ให้ ถามว่าเอามาทำไม เอามาแลกเป็นเงินได้ครับ โดยบริษัทซูเรียนเนี่ย จ่ายอย่างนี้ครับ ห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ โดยใช้ระบบสะสมยอดเปอร์เซ็นต์ขึ้นแล้วไม่ตก ไม่กำหนดเวลา หนึ่งร้อยห้าสิบ คะแนนนะครับ ได้ ห้าเปอร์เซ็นต์ หนึ่งพัน คะแนน แปดเปอร์เซ็นต์ สามพัน คะแนน ได้ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ห้าพัน คะแนน สิบสี่เปอร์เซ็นต์ เจ็ดพัน คะแนน ได้ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ และก็ เก้าพัน คะแนนนะครับ ได้เงินคืน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพื่อนๆคิดว่าถ้าเราเปลี่ยนที่จ่ายย้ายที่ซื้อ มาเป็นสินค้ากับซูเรียนแล้วเนี่ย เพื่อนๆคิดว่า จะถึง เก้าพัน คะแนนไหมครับตราบใดที่เรายังอาบน้ำซักผ้าล้างหน้าแปรงฟันกินกาแฟ ไม่ช้าหรือไวยังไงก็ถึง เก้าพัน คะแนนนะครับ แล้วถ้าถึง เก้าพัน คะแนน สิ่งที่เพื่อนๆจะได้คือข้อสามครับ ซื้อกินซื้อใช้นะครับ เปลี่ยนที่จ่ายย้ายที่ซื้อรวมกันแล้ว ห้าพันสี่ร้อย คะแนน หรือเฉลี่ยประมาณ สามสิบหก คนนะครับ เพื่อนๆจะได้ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทต่อ สิบห้า วัน ซื้อกินซื้อซื้อใช้นะครับ มีเงินเข้าบ้านเดือนละ สองหมื่นสี่พัน บาท แบบนี้ดีไหมครับ ถ้าเพื่อนๆมีเพิ่มอีกหนึ่งคนที่เป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนกับเรานะครับ ได้เพิ่มข้อสี่นะครับ คือเงินเพิ่ม หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาทต่อ สิบห้า วัน นะครับ ซื้อกินซื้อใช้บอกต่อนะครับ มีเงินเข้าบ้านเดือนละ สามหมื่นสี่พัน ดีไหมครับ แบบนี้ ตามด้วยข้อที่ห้านะครับ ท่องเที่ยวฟรีโซนเอเชีย คนครับ ถ้าเรามี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพิ่มเป็นสองคนล่ะ เพื่อนๆจะได้ ข้อที่หกครับ คือเงินเพิ่ม หมื่น บาทต่อ สิบห้า วันนะครับ ซื้อกินซื้อใช้ใช้ดีบอกต่อ มีเงินเข้าบ้านเดือนละ สี่หมื่น สะสมยอดได้นะครับ เปอร์เซ็นต์ขึ้นแล้วไม่ตก ไม่กำหนดเวลา ถ้ามีเพิ่มอย่างนี้อีกสี่คน ได้เพิ่มข้อเจ็ดครับ กองทุนรถยนต์ บริษัทผ่อนให้เริ่มต้นตั้งแต่ ห้าพัน จนถึง แปดหมื่น บาทครับ ฟรี สะสมยอดได้นะครับ เปอร์เซ็นต์ขึ้นแล้วไม่ตก ไม่กำหนดเวลา ถ้ามีเพิ่มอีกหกคน ได้ข้อแปดนะครับ เขาเรียกว่าเงินประจำตำแหน่ง ห้าหมื่น บาทต่อ สิบห้า วัน แล้วก็ที่สำคัญนะครับ ข้อเก้า ท่องเที่ยวฟรี โซนยุโรปแบบ วี ไอ พี สอง ที่นั่งนะครับ ข้อสิบนะครับ หุ้น และข้อสิบเอ็ดนะครับ โบนัสแห่งความสำเร็จ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ฟังแล้ว ฟังดูแล้วถามว่าได้จริงๆไหม แต่โซเรียนให้ได้จริงๆครับ เพียงขั้นตอนง่ายๆนะครับ จากที่จ่ายเงินซื้อสินค้าอื่นแล้ว ไม่ได้อะไรกลับคืนเลย ลองเปลี่ยนมาใช้สินค้ากับโซเรียนดูนะครับ โดยเริ่มจากสินค้ากลุ่มพื้นฐานนะครับ สบู่ยาสีฟันยาสระผม ผงซักฟอก กาแฟ เป็นต้นนะครับ คุณภาพสินค้าและราคาการันตีได้จากผู้ใช้กว่า สิบ ล้านคน เริ่มต้นง่ายๆด้วยการสมัครทำบัตรส่วนลด สองร้อยห้าสิบ บาทนะครับ เพื่อซื้อสินค้าในราคาสมาชิก และพิเศษนะครับ สำหรับท่านที่ซื้อสินค้าชุด Ultimate Set นะครับ ฟรีค่าสมัครมูลค่า สองร้อยห้าสิบ บาทนะครับ สมัครได้ที่ Inbox ได้เลยนะครับ แล้วพบกันครับ